สวัสดีครับพี่ๆ น้าๆ ทุกคนนะครับ ออกจากบ้านก็ใส่แมสด้วยนะครับ เพราะว่าข้ามบ้านหลายบ้านนะครับ ก็จะมาขุดหน่อกล้วยเอากลับไปปลูกนะครับ ก็ตามไปดูกันเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องแป๋ว ชาแนลนะครับ นะครับ พี่ๆ น้าๆ ทุกคนครับ เนี่ยครับ ใช่กล้วยด่างไหมครับ เนี่ยครับ ใช่ไหมครับ ผมจะมาขุดเอากลับไปปลูกนะครับ แต่ก็เจอใบมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย ต้นสวยนะครับ เนี่ย ดูครับ ใบเขา ดูครับ ดูครับ เนี่ยครับ เห็นไหม โอ้ เดี๋ยวดูต้นต่อไปครับ ต้นต่อไปเดี๋ยวจะขุดกลับไปปลูกที่บ้านครับ โอ้โห เดี๋ยวขุดกันครับ บอกใช่นะครับ ขุดออกมาแล้วครับ สวยมากครับ สวยมากครับ ใช่ไหมครับ กล้วยด่างนะครับ ใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช่กล้วยด่างไหมครับ นี่ขุดเอากลับไปปลูกที่บ้านนะครับ ลองเอาต้นใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห ต้นใกล้ๆ นี่ไม่เป็นนะ เพราะต้นนั้น เดี๋ยว เดินหา เดินหา ใช่ไหมครับ นี่ ใช่กล้วยด่างไหมครับ นะครับ ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกคนดูด้วยนะครับ เนี่ย ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นกล้วยนะครับ ต้นดงกล้วยด่างนะครับ เนี่ย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเดิน
เฮ้ย ดิ
นะครับ
นี่ละน้ำว้าด่าง น้ำว้าด่าง
นี่ก็จังหวะกล้วยด่างเนาะ มันเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ เขาจะด่างนิดๆ เนี่ย แม่พันธุ์เขานะครับ ไม่ด่างเลยนะครับ ใช่ไหมครับ พี่นานาทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ครับ นะครับ ครับ ด่างไหมครับ เนี่ยครับ สวยมากครับ สวยมากครับ กล้วยด่างหรือยังไงครับ นะครับ ต้นเล็กดูนะครับ ขนาดต้นเล็กมันยังด่างเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ต้นเล็กครับ เนี่ยครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะขุดเอากลับไปปลูกที่บ้านครับ เอา ขุดกันครับ นะ กดติดตามนะครับ ช่องแป๋ว ชาแนลนะครับ เนี่ยครับ ใช่ไหมครับ กล้วยด่างครับ เนี่ยครับ ใช่ไหมครับ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าใช่ครับ ลงกล้วยด่างหมดเลยครับนี่ ที่เหลือไม่ด่างนะครับ ต้นใหญ่ครับ เดี๋ยวมันจะขุดนะครับ ก็ขุดนะครับ นะครับ ผมก็ขุดแล้วครับ ผมจะเอากลับไปปลูกนะครับ นี่ครับ ผมตามหาตั้งนานครับ เพิ่งเจอนะครับ นะครับ สวยมากครับ เนี่ยครับ สวยมากครับ เนี่ยครับ สวยมากๆ ครับ โอ้ สวยครับ สวย ว้าวครับ ใช่ไหมครับ ผมเพิ่งเจอนะครับ หามาตั้งนานครับ ผมจะขุดเอาหลายๆ ต้นเลยนะครับ เอากลับไปปลูกนะครับ นะครับ นะครับ อ๋อ เราไปนั่นน่ะ นี่ เท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆ อัปเดตครับ จะได้เห็นครับ อัปเดตใหม่ๆ เพื่อเจออะไรใหม่ๆ นะครับ สวัสดีครับ